สวัสดีค่ะ สวัสดีชาวราศีกุมภ์ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง How to คำถามเปลี่ยนทิศ คลิปนี้จะเป็นการทำนายดวงชะตาโดยรวมจากไพ่ทาโร่เมเจอร์อาคาน่า ไม่ได้เจาะจงท่านใดเป็นพิเศษนะคะ การทำนายนี้เป็นการทำนายรายเดือน ประจำเดือนกรกฎาคม พ.ศ. 2568 ของผู้ที่เกิดราศีกุมค่ะ ชาวราศีกุมค่ะ พระราหูเลข 8 เป็นดาวเจ้าเรือน สีมงคลสีนำโชคนะคะ สีม่วง สีดำนะคะ เป็นสีที่เหมือนกับว่าทำอะไรจะคล่องขึ้นแล้วก็ดีขึ้นอย่างทาสีบ้านหรือว่ากระเป๋าสตางค์นะคะ หินมงคลหินนำโชคค่ะ อเมทิส ออบซิเดียน นิลดำได้หมดเลยนะคะ ก็วันพุธที่ 2 ค่ะ กรกฎาคม ดาวศุกร์โยกย้ายเข้าราศีพฤษภค่ะ เวลา 16:38 น.สำหรับชาวราศีกุมค่ะ ก็คือยกย้ายเข้านะคะ ในราศีในเรือนพันธุนะคะ พันธุหมายถึงญาติพี่น้องบุตรบริวารนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า เป็นอย่างไรกันบ้าง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการงานการเงินนะคะ เพราะฉะนั้นพันธุก็คือเรื่องบ้านเรื่องที่ดินนะคะ เรื่องอสังหาริมทรัพย์อะไรที่เป็นของของคุณนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือจะมีผลในตัวของคุณเองในเดือนกรกฎาคมนี้นะจ๊ะ ทีนี้ดาวศุกร์ก็อยู่กับเรา 45 วันนะคะ เพราะฉะนั้นก็คือใน 45 วันเนี้ย คนที่ทำงานเกี่ยวกับญาติพี่น้องทำอะไรที่เกี่ยวกับเหมือนกับเป็นญาติเป็นเครือญาตินะคะ อะไรอะไรก็จะโอเคขึ้นนะคะ อะไรที่เหมือนกับว่า มีปัญหาก็จะได้รับการคลี่คลายไปที่ทางที่ดีขึ้นนะจ๊ะ มาเริ่มเรื่องแรกเลยค่ะ เรื่องการงานของคุณเป็นอย่างไรบ้าง ขึ้นมาค่ะ เดอะซันหมายถึงความสว่างไสวค่ะ เพราะงานของคุณอะไรที่คิดอะไรที่หวังนะคะ ที่ตั้งใจไว้นะคะ จะมีผลสำเร็จ แล้วก็งานนี้ลุล่วงไปได้ด้วยดี คนที่ทำงานอย่างที่บอกค่ะ ก็คือการติดต่อสื่อสารต่างชาติต่างภาษา คนที่ทำงานเกี่ยวกับข้าราชการนะคะ จะมีเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งผลงานของคุณจะเป็นที่เหมือนถูกตาของเจ้านายนะคะ มันโปรเจกต์ที่คุณยื่นเสนองานที่คุณเหมือนกับว่า กำลังรอคอยอยู่นะคะกำลังจะได้รับข่าวดีนะ แล้วก็ส่วนที่คนที่ทำงานเป็นธุรกิจเป็นนายตัวเองเป็นเจ้าของนะคะ เป็นเจ้าของธุรกิจนะคะ ก็จะมีคนเหมือนกับว่าเข้ามา คุณจะได้รับความนิยม ได้รับความสนอกสนใจมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะคะจ้ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องการเงิน การเงินช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง ขึ้นมาเนี่ยทีนี้เนี่ยคืออย่างนี้นะคะ ดาวศุกร์เนี่ยไปทับพันธุก็คือญาติพี่น้องบุตรบริวาร เพราะฉะนั้นก็คือคนในบ้านคุณจะมีเกณฑ์เจ็บป่วยไม่ใช่ตัวคุณเองอะค่ะ จะเป็นเหมือนกับว่าคนผู้หลักผู้ใหญ่นะคะ ยังไงก็ดูแลเอาใจใส่นะคะ ท่านนิดนึงนะ แล้วก็ลูกบริวารด้วยนะคะ มีญาติพี่น้องเจ็บป่วยอย่างเงี้ยค่ะนะคะ ก็คือเหมือนก็จะต้อง ส่งเงินเสียเงินในส่วนนี้นะคะยังไงก็ลอง พิจารณาดูนะคะว่าเดือนนี้เราจะต้องเก็บหอมรอมริบหรือว่าเหมือนกับเป็นเงินเดิมเงินเก่าด้วยจะเป็นอย่างนั้นนะจ๊ะค่ะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องสุขภาพ การเงินสุขภาพค่ะขึ้นมาค่ะ ดาวศุกร์ ทีนี้เนี่ยเมื่อสักครู่เนี่ยบอกว่าอาจจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องญาติพี่น้องหรือว่าคนในบ้านนะคะผู้หลักผู้ใหญ่ทีนี้ขึ้นมาเนี่ยเป็นตัวคุณเองแล้วเพราะฉะนั้นอะไรก็แล้วแต่นะคะช่วงนี้สุขภาพนะ คนราศีกุมคะช่วงนี้นะคุณอาจจะเหมือนกับว่าคิดเยอะคิดเยอะคิดเล็กคิดน้อยนะเพราะฉะนั้นก็คือจะมีเกณฑ์เรื่องสุขภาพนะคะเพราะฉะนั้นก็คืออะไรที่เป็นโรคเดิมโรคเก่าท่านบอกว่าให้เหมือนกับองค์รวมอะค่ะให้ดูแล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอาหารการกินไม่ว่าจะเป็นเรื่องการพักผ่อนนะคะต่อไปค่ะเกี่ยวกับเรื่องความรักความรักช่วงนี้เป็นยังไงบ้างคนโสดค่ะช่วงนี้นะคะ happy happy นะคะจะมีเกณฑ์นะมีคนเข้ามาสนอกสนใจตัวคุณเองนะคะคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะก็จะมีคนมีเหมือนกับว่าสานสัมพันธ์นะคะต่อเนื่องนะส่วนคนที่มีคู่มีครอบครัวค่ะจะมีข่าวดีมีเกณฑ์ได้บุตรได้ธิดานะคะสิ่งที่คุณหวังคิดรอคอยไว้นะคะจ้ะ ต่อไปค่ะดวงชะตาโดยรวมนะ ของชาวราศีกุมในเดือนกรกฎาคมนี้ มีอะไรโดดเด่นเป็นพิเศษพิเศษ ขึ้นมาค่ะเกี่ยวกับเรื่องสิ่งที่คุณคิดหวังรอคอยนะคะจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะคะเรื่องการเงินที่คุณยื่นข้อเสนอโปรเจกต์ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยจะได้รับข่าวดีเร็วๆนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินนะแล้วก็อะไรที่คุณเหมือนกับว่า ต้องการคู่ค้าคู่ลงทุนนะคะจะได้รับข่าวดีนะจ๊ะค่ะต่อไปค่ะ เทวดาประจำตัวคุณเองท่านอยากสื่อสารอะไรกับคุณในช่วงนี้นะคะ มาดูว่าในเดือนนี้ท่านอยากจะสื่อสาร เกี่ยวกับเรื่องการเงินค่ะอย่างที่บอกว่าจะลงทุนอะไรนะคะก็คือ เอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่ตัวเองเหมือนกับว่าถ้าไปคุยกับทางแบงค์ทางอะไรอย่างเงี้ยค่ะท่านไม่เอาง่ายๆว่าไม่อยากให้คุณเหมือนกับว่า มีอะไรที่เหมือนกับจะต้องติดขัดอะค่ะเพราะฉะนั้นท่านบอกว่าให้พิจารณานะคะเอาเท่าที่ไหวเอาเท่าที่เราคิดว่ามาแล้วเอาไหวก็คือกู้มาเนี่ยเราสามารถผ่อนจ่ายผ่อนคืนได้นะคะทั้งที่อย่างที่บอกว่ามีคู่ค้าคู่ลงทุนเยอะถ้ายังไงเนี่ยเดือนนี้พิจารณาเป็นพิเศษนะคะลงทุนจากน้อยไปหามากนะคะชาวราศีกุมค่ะก็ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้ขอให้ชาวราศีกุมค่ะมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะพบเจอแต่สิ่งดีๆคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สำเร็จนะคะลุล่วงไปได้ด้วยดีนะขอบคุณที่เข้ามารับชมรับฟังการทำนายเพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนในการอัพคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ